ใครล้อเล่นกับระบบ ชมพู่โพสต์สตรอเบอรี่ฉ่ำ ทำหลายคนต่อมเผือกกระตุก โพสต์นี้ทำต่อมเผือกกระตุก ด้วยเมื่อหลายปีที่แล้วเคยมีประเด็นดราม่าสตรอเบอรี่เกิดขึ้น ที่ซุปตาร์ตัวแม่ ชมพู่อารยา เอฮาร์เก็ตได้โพสต์ภาพสตรอเบอรี่บ่อยๆ บ่อยเวอร์ซะจนคนสังเกตได้ว่างานนี้ไม่ธรรมดาแล้ว ก่อนแม่ชมจะออกมาเคลียร์ชัดว่าไม่ได้ต้องการสื่อถึงอะไรหรือสื่อถึงใครทั้งนั้น เพียงแค่อยากคุยกับผลไม้แค่นั้นเอง แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนปักหมุดรอกันแล้วเมื่อจู่ๆแม่ชมพู่ได้โพสต์ภาพสตรอเบอรี่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นอีโมจิสตรอเบอรี่3ลูก พร้อมใส่แฮชแท็กว่าแฮชแท็กฉ่ำ งานนี้ทำเอาหลายคนมือก่ายหน้าผากไปหลายรอบ เพราะทำให้ชวนสงสัยว่าแม่ชมต้องการสื่อถึงอะไรหรือเปล่า ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ เอาล่ะ เป็นเรื่องราวที่ทำให้ไม่หลับไม่นอนอีก เกิดอะไรขึ้นคะแม่ชม ขออนุญาตนั่งแถวหน้าค่ะแม่ การกลับมาอีกครั้งของสตรอเบอรี่ แม่มาเฉลยก่อนหนูนอนไม่หลับ แม่ชมนี่โพสต์ผลไม้ให้เราสงสัยตลอด หมายถึงพี่หวานซื้อสตรอเบอรี่จากตลาดมาให้แม่ชมกินแล้วมันฉ่ำแค่นั้นเอง คิดมากอะพวกแก